เลยทุกคน
ให้ถือไหม
ให้ดูถือให้ก็ได้ค่ะแบบนี้
โอเค
มามีมาตรงกลางเลยนะ
โอเค
ขอดอกไม้
จริงจริงจริง บังหน้าแม่
ชีวิตของเรา
อารมณ์นิดนึง
อารมณ์นิดนึงอารมณ์นิดนึงอารมณ์นิดนึงโอเค
เขาเตี้ย
อะไรนะแม่
<laughs> เขาเตี้ย
อารมณ์นิดนึงอารมณ์นิดนึงโอเคมามีไปเลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ใครถามใครยิงคำถาม
no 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 มาไปเลยเนาะ มามีพูดถึงความสำเร็จวันนี้กับรอบ prelim หน่อยละกันนะคะ
ก็ค่อนข้างจะพอใจแล้วก็ ภูมิใจมากๆค่ะเราก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้ประสบความสำเร็จได้อย่างมากมายขนาดนี้ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยของการทำงานค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆฝ่ายรวมทั้งสื่อด้วยค่ะที่ช่วย โปรโมทให้กับเราด้วยค่ะ
เห็นภาพรวมวันนี้เป็นไงบ้างเห็นรู้สึกแบบว่าเหนื่อยมากๆกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะมามีค่ะ
ใช่เหนื่อยเหนื่อยจริงๆไม่เคยทำงานอะไรที่เหนื่อยขนาดนี้มาก่อนเลยแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่เหนื่อยแล้วมีความสุขเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราชอบค่ะ
เตรียมรับกับกระแสหลังจากนี้ยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าเพิ่งรู้จักคำว่ากระแสก็ปังแล้ว
ก็2 วันแรกวันที่6กับวันที่7อ่ะ เหมือนอยากหยุดหายใจ <laughs> แต่พอผ่านตรงนั้นมาได้ มันก็เป็นอีกม้วนหนึ่งแล้วค่ะมันหนังคนละม้วนแล้วแค่เราต้องแค่ รู้จักที่จะปรับว่า เราต้องอยู่กับ ใช้คำว่ายังไงอะคะ สังคมหรือว่าโลกใบใหม่ซึ่งเราเคยอยู่ที่แตกต่างอย่างมากๆอะให้ได้แค่นั้นเองค่ะ
แต่หลังจากนี้ถ้าเจอกระแสอีกเราจะรับมือได้ไหมครับ
สบายมากค่ะ
มามีค่ะพูดถึงรางวัลวันนี้สักนิดนึงค่ะ ทำไมถึง
สำหรับขวัญใจ
ขวัญใจสงขลา
ขวัญใจสงขลา
<laughs> ขอมาอีกทีค่ะ
ทำไมถึงเป็นน้องหมายเลข17
ดูรอยยิ้มก่อนก็ หลายๆสิ่งอะค่ะที่เราตั้งใจเลือกเพื่อที่จะให้เขาเป็นขวัญใจสงขลาเพราะว่าเราอยากให้มีใครสักคนหนึ่งอะมาทำงานร่วมกันกับเราแล้วเป็นตัวแทนของชาวสงขลาที่จะโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวของเราอะออกไปให้ดังไกลไปกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็คิดว่าน้องเขาก็มีความเหมาะสม
ขอบคุณค่ะ
ตามอย่างที่เราต้องการค่ะ
ตั้งแต่เก็บตัวเรามองเห็นอะไรบ้างคะในตัวน้อง
เฮ้ยมา บอกไม่ถูกค่ะเพราะจริงๆแล้วหลายๆคนน่ะก็ดีๆทั้งนั้นเลยดีใกล้เคียงกันแต่เรามาเพิ่งตัดสินใจเอาตอนสุดท้ายเมื่อตอนที่อยู่เวทีเนี้ยค่ะ ค่ะ
อ่ะ
บนเวที
สำหรับเจ้าของรางวัลเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ฟี
ดีใจมากๆเลยค่ะ คือแบบเพื่อนๆทุกคนก็คือทำเต็มที่หนูก็ทำเต็มที่เช่นกันคือสู้แบบหลังชนฝามาก แล้วพรุ่งนี้ก็คือแบบ final show แล้ว อยากให้แบบทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 18 คนด้วยนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าพรุ่งนี้มงสองมาแน่ค่ะ
สำหรับคำตอบบนเวทีเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างเราที่เราพูดไป
ค่ะ หนูก็บอกหนูก็สวยเหมือนนางเงือกอะค่ะ <laughs> หนูสากขึ้นมาจากทะเลสมิลาเพื่อมาเอามงเลย
โอ้
ให้ฝากหน่อยพรุ่งนี้ค่ะมามีค่ะ
ค่ะ ก็ฝากขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มาช่วยเชียร์ให้กับสาวๆทั้ง 18 ท่านของเราค่ะ เพราะว่า PD สงขลาตั้งใจมากเลยค่ะ อยากจะ ดันสาวๆที่เนี่ยให้ไปสู่มงทองให้ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะหม่ามี้ดูคนเดียวคงไม่ไหวอะค่ะ สมาชิกหรือแฟนแฟนนางงามช่วยๆกันนะคะ ช่วยเชียร์น้องด้วยค่ะ ทั้ง 18 ท่านเลยนะคะ
มามิค่ะยืนยันอีกรอบได้ไหมคะสำหรับคนที่จะมงมิสแกรนด์สงขลาในวันพรุ่งนี้อะค่ะว่าต้องมีลักษณะยังไงแล้วเรายืนยันว่าเราไม่ล็อกมงแน่นอน
เรื่องล็อกมงไม่มีค่ะหม่ามี้ยืนยันว่าถ้าล็อกมงอะล็อกให้ตัวเองเพราะหม่ามี้ก็สวยเหมือนกัน
แบบนี้คะขออนุญาตถามอย่างเมื่อกี้มีกระแสในไลฟ์สดที่บอกว่าแบบ เพลงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบทำให้ง่วงไปนิดนึงพรุ่งนี้จะมีการปรับเปลี่ยนเพลงในรอบ final ไหม
อ๋อพรุ่งนี้จะเปลี่ยนใหม่พรุ่งนี้จะเปลี่ยนใหม่ค่ะ
เออ
คือเรื่องเพลงเนี้ยก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ดราม่าแล้วก็เป็นกระแสเพราะว่าจากรอบที่แถลงข่าวเราก็มีปัญหาบ้างนิดหน่อยเราก็เลยคิดว่าแต่งเพลงเองอ่ะน่าจะดีแต่ว่าเพลงก็ไม่ถูกใจแฟนๆหลายๆคนก็เลยพรุ่งนี้จะเปลี่ยนใหม่ค่ะ
โอเ
โอเ
โอเค
ค
ค
พรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะ
แฟนๆ สบายใจได้พรุ่งนี้เปลี่ยนแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็อยากขอฝากบอกแฟนๆนางงามทั้งหลายนะคะทั้งหมดทั่วประเทศด้วยค่ะ PD คนนี้เป็น PD หน้าใหม่ไม่เคยอยู่ในวงการมาก่อนก็อยากจะขอให้โอกาสเราผิดบ้างพลาดบ้างก็เป็นเรื่องปกติแต่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจค่ะ ถ้าจะตั้งใจก็คือตั้งใจที่จะทำให้ดีที่สุด หลุดบ้างก็อภัยให้กันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มามิขออนุญาตเก็บ insert ถ่ายรูปก่อนนะคะ